ครัว สถานที่ใช้ปรุงอาหารเพื่อรับประทาน เป็นสถานที่เราให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดมาก แต่ทราบหรือไม่ ในครัวที่เราดูแลความสะอาดอย่างดีนั้น มีสิ่งที่สกปรก จนน่าจะเรียกได้ว่า สกปรกที่สุดในบ้านอยู่หลายจุด และวันนี้เราจะพามาดู 5 สิ่งที่พบว่ามีความสกปรกมากที่สุดเลยก็ว่าได้ คือ 1. ช่องแช่แข็ง เจ้าของบ้านส่วนใหญ่ เก็บเนื้อสัตว์สดๆไว้ไม่ดีพอ เก็บในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสม ทำให้เชื้อแบคทีเรียเติบโต ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า อุณหภูมิที่เหมาะสำหรับการเก็บเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อปลา เนื้อไก่สดๆนั้น ต้องต่ำกว่า 5 องศาเซลเซียส เพราะหากเก็บในอุณหภูมิที่สูงกว่านี้ แบคทีเรียจะเติบโตอย่างรวดเร็ว 2. ผ้าเช็ดจานชาม และฟองน้ำล้างจาน นักวิจัยพบว่า ฟองน้ำจำนวน 64% มีแบคทีเรีย ดังนั้นเราควรจะนำฟองน้ำเข้าไมโครเวฟสัก 1 นาที เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียบ้าง 3. ในและรอบๆอ่างล้างจาน นักวิจัยพบว่าบริเวณอ่างล้างจานนั้น เป็นที่สกปรก ทั้งๆที่เป็นจุดที่เราใช้ในการล้างทำความสะอาดจานชาม โดยร้อยละ 82 ของบ้านที่เข้าไปสำรวจ มีอ่างล้างจานที่สกปรก ไม่ผ่านการทดสอบมาตรฐานความสะอาด 4. เขียง เกือบร้อยละ 80 ของเขียงในบ้านที่เข้าไปสำรวจนั้น มีการแตกและเสื่อมสภาพ ซึ่งก็จะเป็นที่สะสมและแพร่กระจายของเชื้อแบคทีเรีย นักวิจัยพบอีกว่าประมาณ 50% ของบ้านที่เข้าไปสำรวจนั้น ไม่ใช้เขียง แต่หั่นอาหารบนเคาน์เตอร์เลย ซึ่งนั่นทำให้สกปรกมากขึ้นอีก 5. บริเวณที่สุนัขชอบอยู่ บ้านร้อยละ 65 ที่เข้าไปสำรวจนั้น มีแมลง อย่างเช่น มด และแมลงสาบ หรือแม้กระทั่งหนู นักวิจัยบอกว่าสาเหตุส่วนใหญ่มาจากสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ทั้งนี้วิธีที่ง่ายที่สุดที่จะปกป้องครอบครัวจากความสกปรก ก็คือหาความรู้ว่าสิ่งใดควรหรือไม่ควรที่จะปล่อยให้เข้าไปในห้องครัว และหาคำแนะนำในการจัดเก็บอาหารอย่างเหมาะสม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วอย่าลืม กดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ